สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับมีภารกิจเข้ามา 4 ภารกิจจริงๆมันควรเข้ามาแค่ 2 แต่ว่าเราทำช้าไปเนาะอย่าใช้คำว่าเราใช้คำว่าพี่อาร์มีคนเดียวนั่นแหละทำช้าอยู่คนเดียวนะครับเดี๋ยวไปลุย 379 380 กันเนาะไปที่ 379 ก่อนนะครับภารกิจที่ 379 นะครับทำลายรูปปั้นฝั่งตรงข้ามเจอกับ Undead Thief อีกแล้วก่อกระดูกนั่นเองแล้วก็ทั้งสองฝั่งมี dead spawn ขึ้นมาด้วย หมายความว่าฝั่งเราก็จะมีซอมบี้ spawn ออกมาอย่างนั้นใช่หรือไม่เดี๋ยวไปดูกันแล้วก็ deathmatch สร้างได้ทันทีครับ แล้วก็มี population เพิ่มพิเศษอีก 10 population นั่นก็หมายความว่าพี่ยามสามารถที่จะมีนักธนูได้อาชิดอนได้อีก 10 คนนั่นเองนะ เพราะว่ามันกินป๊อปแค่คนละหนึ่งนะครับ เล่นแบบ insane ก่อนไม่อัพไม่ skin แต่ว่าอาจจะใช้ spell นะครับ อาจจะซื้อใช้นั่นเอง อาจจะใช้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูกันก่อนดูฝั่งตรงข้ามว่าเป็นยังไง เราต้องออกมาเป็นนักธนูแน่นอนครับ ไปป่วนพี่เขาก่อนดีกว่า จะไม่ทันไรเลยพี่เข้ามาหาเราแล้วอ๋อนี่ไงมี dead spawn ขึ้นมาจริง ๆ ด้วย มันไม่ได้ spawn แต่ว่ามันเป็น unit ที่เกิดอ้าวตายไปแล้วครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมั่วกันไปหมด แล้วฝั่งเขา spawn มาไหมอ้าวฝั่งเขาก็ spawn มาเหมือนกัน ไม่ใช่ spawn ต้องเรียกว่า unit กำลังเสริมนะครับ แล้ว unit มันออกมาเบิ่มมันออกมาเยอะกันขนาดนี้นี่เรากระตุกเลยเนี่ยฝนก็ตกอะไรก็ตกพี่ก็จะออกมากันเยอะอะไรนักหนา มากันแค่พอประมาณก็พอแล้ว เห็นเป็นนักธนูออกมานะครับ เดี๋ยวกันนะป่วนนักธนูเขาดีกว่าเขาจะกลับมาตามเราไหมเนี่ย ก็ตามอยู่นะ โอ้โห เฮ้ยไปไปมาคนเก็บได้เราตายหมดแล้วเนี่ย ถ้างั้นอาจิดอนอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าจะไปทาง จอเว่น่าจะดีกว่าหรือเปล่า ที่เขาเข้ามาเยอะกันเกินไปไงบางที อ๋อ dead spawn มาเรื่อยๆนะ เราจะสู้เขายังไง อันนี้ แมตช์แรกก็แพ้ไปก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาไอ้นี้มาใช้ครับ item ครับ อันนี้มาก่อน gold mine ออกมาก่อน แล้วก็เอาคนเก็บแร่ออกมาให้ครบ Miner Hustler ไปหนึ่งรอบ แล้วก็รอจังหวะเอานักธนูออกมาโห perfect มันจะ perfect อะไรขนาดนี้เอาเดี๋ยว ยังไม่ทันทำอะไรเลยพี่เขาบุกมาแล้วงั้นกลับบ้านก่อนก็ได้อะ ได้นักธนูมาประมาณ4คน แล้วเราก็ยิงเขาแบบนี้ ฝั่งเขาก็จะมีนักดาบ มีพวกนี้มาเหรอ งั้นก็ Hustler ไปอีกหนึ่งรอบ อ่ะ เก็บแร่กันเร็วๆ จริงๆ ถ้าเอากิฟฟอนไปก็น่าจะดีนะหนึ่งตัวชนะเลยไหมเนี่ย อาจจะชนะเลยนะเนี่ย แต่มันก็จะง่ายไป เราอยากเล่นยากนิดนึง ให้มันมีความท้าทายเล็กน้อยถึงปานกลาง พอใช้ Miner Hustler เงินเราก็จะเบิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ คนเก็บแร่เราเหลือกี่คนเหลือ4เฮ้ยเหมือนได้อยู่ เหมือนสู้ได้ นี่ไง เริ่มต้านกลับไปได้ละ ฝั่งนู้นไม่มีตัวแทงละ Spearton ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี มีมาแต่ dead ถ้ามาแต่ dead แบบนี้เราสบายแล้วครับ Miner Hustler ไปอีกหนึ่งรอบ เร่งทองกันสักเล็กน้อย อันนี้ก็คือไม่อัพไม่ skin แต่ spell ยับ แบบนั้นไป มันก็เป็นแนวนั้นไป เมื่อไหร่เราจะฆ่านักธนูเขาได้ครับ จะฆ่าเขาได้กี่โมงครับ ทำไมของเรามันไม่ไปไหนเลยครับ มันอยู่กันแค่นี้เนี่ย hustler ไปอีกหนึ่งรอบสิ ช่ำๆนี่ต้องมาคอยนับคนเก็บแร่เนี่ยมันมีกี่คนมีอยู่4โอเค ถ้ามี Spearton ออกมาแบบนี้เราก็ลำบากอยู่ นี่ต้องคอยเก็บตังค์ไว้ สร้างคนเก็บแร่เนี่ย อย่าให้ Spearton เข้ามาบ่อยครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะแพ้ครับ ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่อย่างนั้น มันอึด มันตายยาก จริง ๆ ประมาณนี้เราก็เรียกได้ว่ารับมือได้อยู่นะ เอาคนเก็บแร่ตายหมดแล้วนี่ ถึงว่าเงินไม่มีทองไม่มีไม่มีอะไรเลยชีวิต อะไรเนี่ย ถ้างั้นเอาไอ้นี่มาครับ ซอมบี้หินยักษ์อยู่ไหน เดี๋ยวก่อน เอ้าไม่ได้ซื้อซอมบี้หินยักษ์ ก็ซื้อสี่รออะไรมา เอามาสักสอง ช่ำๆแล้วก็เรียกมาเลย มา โอ้โหเขาบุกมาถึงหน้าบ้านเรากันขนาดนั้นขนาดนี้โอ้ไอ้ที่คันคานนั้นคืออะไร คือ dead ทั้งนั้นใช่ไหมน่ะ นี่ขนาดใช้ spell แล้วนะเนี่ย จริง ๆ เรามีพวก unit เกาะทองแล้วนะ แต่เอาไว้ก่อน Stone Giant ซอมบี้หินยักษ์ของเราไอตัวนี้เหลือเลือดครึ่งหนึ่งอ่ะ ตัวนั้นยังเหลือเลือดเต็มอยู่ ก็ใช้ได้ เฮ้ย Stone Giant จะตายละ อ๋อ ฝั่งเขามียักษ์มาครับ โอเค ถึงว่าเราสู้ลำบาก นักธนูเขาเหลือคนเดียว นี่ถ้าไม่ได้ออกมาดูแบบนี้นี่เราก็ไม่รู้สถานการณ์ใช่ไหม Stone Giant ตัวหน้าน่าจะตาย แต่ไม่เป็นไร อ้าว ซอมบี้หมดแล้วครับซอมบี้หมดพี่เขากลับบ้านเลยครับ โอ้โห ทีนี้ก็ Spearton ออกมา ทีนี้ก็นักธนูครับ Archidon ช่ำๆเพราะฉะนั้น EP นี้มันก็จะเป็นอะไรรีวิว skin เหรอ เอ้ยไม่ใช่รีวิว spell เหรอ เราเล่น skin มาเยอะแล้วนะครับ แต่เราไม่ค่อยได้เอา spell พวกนี้ออกมาใช้เลย ที่พี่อาร์มชอบเรียกว่า item นั่นแหละ จริงๆมันไม่ใช่ item มันเป็น spell พวกนี้เป็น spell ที่เสริมกำลังทั้งนั้นเลย เออจริงๆ EP นี้ เล่นเป็น spell ก็ดีนะ หาอะไรแปลกๆออกมาเล่นนะครับ จริง ๆเขาวิ่งออกมาแบบนี้เอา Archidon Fire ยิงได้นะเนี่ย หรือไม่ก็เอาสายฟ้าฟาดมันลงไปอะไรเงี้ย นี่ไง เอา Archidon Fire ลงไปเขาก็ไม่หนีเรานะ เนี่ยเอาสายฟ้าฟาดลงไปก็ได้ครับ แล้วก็ Archidon Fire ยิงยิงเข้าไปก็ได้ เออไม่หนีจริง ๆ ด้วย มันควรจะหนีนะ เจอ skill เจอ spell พวกนี้เนี่ย แล้วมันโดนสายฟ้านี่มันติดติดเป็น burn damage เนี่ย เออดีดีดีไม่หนีก็ดีละ จะได้จบจบกันไปครับ เอ้าจริง ๆ เล่น spell แบบนี้แต่แรกก็จบแล้วนี่ทำไมเราไปเล่นอะไรยากทำไมต้องเล่นท่ายากตลอด ไปครับ เราไปเล่นท่าง่าย ๆ ดีกว่า จบเกมกันดีกว่า จบกันแบบนี้เลย นักธนูเราก็ยิงป้อมไป โอ้ยรับ damage ไม่ไหว โอ้โห Spearton Spearton รับ damage ยังไม่ไหวเลย Spearton ไม่ up นี่มันห่วยขนาดนี้เลยเหรอ เพิ่งสังเกตว่า Spearton ถ้าไม่ up block damage นี่เขาแทบไม่มีอะไรเลยนะกำลังเสริมออกมากี่โมงมาละ เรียกให้มาก็มาตามคำขอ อือหือ อือหือ นี่ไงมันรับ damage ไม่ไหวจริงๆด้วย หาย4โอเค มันก็ฉ่ำอยู่นะกองกำลังเราเนี่ยอาชิดอนเรามันก็ฉ่ำอยู่ คนเก็บแร่ฝั่งเขาต้องมาเก็บแร่บ้านเราแล้วอะ แร่เขาหมดแล้วอะ แสดงว่าฝั่งเขาเก็บไวมากนะฝั่งเรานี่ ฮัตเลอร์ไปกี่รอบเป็น10รอบแร่ทองยังไม่หมดเลย คนเก็บแร่คนสุดท้ายยิงธนูกี่ดอกกว่าจะตายครับ แล้วบางทีมันยิงธนูไม่โดนด้วยนะ hitbox มันเล็กไปนะครับ ต้องบอกผู้พัฒนาทำ hitbox ใหญ่ๆหน่อยเอาแบบเบิ่มๆถึงจะยิงโดนงี้จริงๆเราเล่นเป็นนักธนูนี่มันเป็นการเล่นที่ถูกต้องหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ก็ได้แหละโอเค379หารครับต่อไป380นะครับ380เอาชีวิตรอดครับเราจะเจอกับ Swift Giant อีกแล้วแล้วก็ Giant แล้วก็ Buff Giant มี3แบบนะยักษ์3แบบครับยักษ์ Swift ยักษ์ธรรมดาแล้วก็ buff ยักษ์นะครับนอกจากนั้นแล้วยังมี wave spawn ออกมาด้วยถ้าเราเล่นแบบ insane นะครับเล่นแบบ deathmatch สร้างได้ทันที control unit ได้ทุกรูปแบบ มาอีกแล้วครับ wave spawn เอาชีวิตรอดเป็นภารกิจเอาชีวิตรอดเดี๋ยวเอาเป็นอะไรออกมาก่อนดีซอสบาทออกมาก่อนแล้วกันนะครับเราไม่รู้ว่าเขาจะมาเป็นอะไรเอาซอสบาทออกมาก่อน เห็นบอกว่าเป็น buff ยักษ์ใช่ไหมพวก Swift Giant พวกนี้ท้องออกมา ฮัสเลอร์ไปหนึ่งรอบโอ้โหเงินไวมาก เราสุ่มๆพวกมันไว้แบบนี้ stack พวกเขาไว้แบบนี้ก็ได้ นี่ถ้าเขาบุกไปบ้านเรานี้เราน่าจะแตกอะเนี่ยนี่คืออะไรยักษ์ธรรมดาใช่ไหมไม่ใช่ Swift ใช่ไหม เป็นยักษ์ธรรมดาครับไม่ใช่ Swift ถ้างั้นก็จุกสบายๆโอ้โหสบายไหมเนี่ยเราควรมี Spearton ไหม Spearton จะต้องมากี่โมงจริงๆเราเริ่มเอาเป็นอาชิดอนออกไปยิงเขาได้แล้วมั้ง นี่ Swift โอ้โหโดน Swift ตีนี่คือจบแล้วชีวิต เฮ้ยยังไม่จบฮะ ใกล้จะจบละอีกไม่นานนั่นไงเรียบร้อยถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้โอเค ถ่วงอะไร เดี๋ยวก่อนทีเดียวเราหายเป็นกลุ่มเลยเหรอ โอ้โห แบบนี้ไม่ใช่แล้ว โอ้โหเดี๋ยวก่อน แตกยังไว เรามีก่อทองใช่ไหมก่อทองก็ได้มาก่อทองสามารถจะตีแรงตีเร็วก็จะเหนือกว่า Spearton ทั่วไปเดี๋ยวเราเอาไอ้ตัวนี้แหละไปแทงนะครับแล้วเดี๋ยวเอาอาชิดอนยิงก็ได้ ตอนแรกเขาจะมากันกี่คน2ใช่ไหมนี่ไงมากันแค่นี้อันนี้เราสามารถรับมือได้สบายมากจริงๆเมอร์ลิกมาด้วยนี่จะดีมากนะครับ เรียบร้อยตายกันไปกอทองก็อยู่ตรงนี้ block damage ตีกันไปตรงนี้พี่ก็เข้าหลังอีกละ หลังเราอ่อนไม่ไหวสู้ไม่ได้ โอ้โหดูก่อทองนี่ขนาดก่อทองแล้วเนี่ยมาแล้วครับโน man หรือว่าเป็นคนยักษ์นั่นเองใจแอนนั่นเองไปครับนักธนูช่ำๆถ้าเราล่อคนยักษ์ให้ หันหลังเราจะสามารถฆ่าได้ง่ายมากยิ่งถ้าปาหอกด้วยนะยิ่งแล้วเลย 2,400 ครับหลังแอนไม่ว่า unit ไหนถ้าโดนตีข้างหลังนี้ก็คือแบบว่าจบ จบจริงแบบนี้ Swift Giant ครับจะปล่อยมันไปอย่างนั้นเหรอไม่มาหาเรานี่ นั่นแหละ สีดเลย Swift Giant ก่อทองน่าจะตายตรงนี้เรียบร้อยทางบ้านเราเป็นยังไงบ้างเนี่ย ยังเก็บทองกันอยู่ หันกลับไปยิงยิงไม่เข้าเลยจุกไปก่อนหนึ่งที่จุกไหนครับ อ่ะ ว่าบาปว่ายิงไม่เข้ามันก็เข้าอยู่แหละเพียงแต่ว่า มันก็มีการเสียสละมีการตายกันเกิดขึ้นเล็กน้อยมาแล้วครับนี่อ๋อนี่ Buff Giant นะครับตัวใหญ่กว่าเขา แต่ว่า Buff Giant ก็ไม่ได้ มันไม่ได้เก่งเดี๋ยวเราล่อเขากลับบ้านก่อนมันไม่ได้ต่างอะไรจากกิฟฟอน นั่นแหละไอตัวที่มีปัญหาคือซอสวาดที่วิ่งอยู่ข้างหลังพวกมันต่างหากไอพวกนี้เป็นตัวที่เราจะต้องจุก จงหันหลังนั่นแหละครับ ลอยเขาหันหลังมันไม่ได้มีอะไร Swift Giant เลือดน้อยแต่ตีไวเดินไวแต่เงินเราไม่มีแล้วเนี่ย ทำไมเงินต้นมันเราจนจัง คนเก็บแร่เราก็มีเยอะแยะนะแต่เราจนมากเลยฮัตเลอร์ก็แล้วอะไรก็แล้วครับทำไมเอ่ย เยี่ยมมากตีเราไม่เข้าหรอก แต่อย่าโดนตีดีกว่า เฮ้ยซอสบาร์มันไม่ใช่ตัวแทงครับเป็นรับ damage อะไร นี่ถ้าเกิดออกมา3ยักษ์ออกมาพร้อมกันเราจะไหวไหมอยากรู้อยากลอง นักธนูเราเยอะแล้วไม่กลัวละ นี่ไงออกมา2ยักษ์พร้อมกันละเป็นสวิปกับบัฟ ซึ่งเราน่าจะสู้ได้ ได้สบายสบายไหวชิว ไหวชิวไหวชิวอย่าตายแล้วกัน นักดาบเราอย่าตายก็พอ มันตายตรงนี้แหละ เน้นเน้นออกมา นักดาบออกมาอีก ถอยกลับบ้านเลยครับถอยกลับบ้านแบบเข้าป้อมมาทางนี้สิมาตีเรานี่อย่าไปตีเพื่อนเราเดี๋ยวเราแพ้อย่านี่โอ้มันไม่ฟังเลยครับฟังเราซะหน่อยดิเยี่ยมโอเค ง่ายภารกิจนี้ง่ายอยู่ง่ายเหรอ ใช้ไปกี่สเปล ง่ายกี่โมงไม่ใช่แล้ว จริงๆถ้า skin มาสู้อัพมาสู้ก็สู้ได้นะ อาจจะใช้เป็นอะไรสายฟ้าก็ได้นะครับหรือไม่ก็น้ำแข็งอะไรแบบนี้ก็ได้ เฮ้ยทำไม wave เขามาเยอะจังครับทำไมก็ไม่หมดสักทีล่ะ พระอาทิตย์ตกดินหรือยังเหมือนมันนานไปนะเนี่ย นานเหลือเกิน เยี่ยม รับ damage กันไปดี Swift มันตีไม่แรงนะครับไอตัวตีแรงคือตัว buff ตัวนี้ถอยด่วนๆอย่าได้โดน จบยังจบแล้วดีกี่นาทีเนี่ย5นาที53วิ5นาทีเองเหรอทำไมเวลามันเหมือนมันนานครับเหมือนมันผ่านไปเป็นปีไม่ใช่แล้ว380ผ่านนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าไงเป็น EP ที่เราเอา spell มาใช้เอ้ยก็ดีเหมือนกันนะเดี๋ยว EP หน้าครับ381 382เดี๋ยวเอา spell อื่นออกมาใช้บ้างนะครับ มันยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เราแบบว่าเอาออกมาใช้ได้นะครับกล่องนี้มีอยู่กี่กล่องเนี่ยพี่อาร์มีอยู่โอ้โหเบิ้มครับ 48 กล่องยังไม่ได้เปิดแล้วก็มีเพชรอีก 5,800 เพชร เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน การเปิดกล่องนี่มันก็เสียเวลาพอสมควร เดี๋ยวไปแอบเปิด แล้วเราค่อยเอาไอเทมออกมาใช้กันนั่นเองเนาะ โอเคผมแล้วนี่คือ Stick War Legacy ครับ ภารกิจที่ 379380 เดี๋ยวเราค่อยมาทำ381 382 กันต่อในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้พี่อาร์มก็ซิมเมอร์และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม